19 กันยาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของประชาชนปลดแอกนะลองไปคลี่ดูปฏิทินของการพิจารณางบประมาณรายจ่ายของประเทศ
อ่า อ่า
มันก็คาบลูกคาบดอกที่จะต้องเข้าวาระ 2-3 นะ
อ่า
แล้วสิ่งที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินเคยพูดเอาไว้
คือ อ่า
ระวัง after shock ผมว่าทีนี้แหละ after shock ใหญ่
คือบวกกับการคว่ำ
ครับ
การชุมนุมบวกกับ การคว่ำพรบงบประมาณ
ครับ
ใช่ไหมครับแค่รัฐบาลไปได้แต่
ใช่ ครับ
คุณศักดิ์ชัย
เออฮะ
ลึกลงไปถ้ารัฐบาลไปไม่ได้ต้องทำยังไง
ครับ ก็มี
ยุบสภา
2-3 ทางก็คือยุบสภาลาออกหรือไม่ก็วิธีพิเศษที่เกริ่นไว้ตอนต้น
อ่า อ่า ก็
<laughs> ไอ้วิธีพิเศษเนี่ยเราไม่อยากให้เกิด
ก็คือยุบสภา คือยุบสภาลาออกเนี่ยก็ต้องกลับไปใช้รัฐธรรมนูญปี60ไง
ใช่
เพราะมันยังไม่โดนแก้
ครับ อ่าฮะ
มันก็เห็นเขาลางของลุงตู่ลอยมาหรือถ้าลุงตู่ไม่ลอยมาก็คือเมฆดำอ่ะ
ครับ เออ
เมฆดำพลพรรค
อืม
รักสามปพลพรรค
อืม
สามปอไง
ครับ
<laughs>
เออ
นายกอาจจะเปลี่ยนแต่ก็อยู่ในกลไกการจัดการของสามปออยู่ดีนั่นแหละ
ครับอืม
ถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญก่อน
อ่าฮะแต่ว่าต้องไม่ลืมนะคุณสุปานก็คือมันก็ต้องกลับไปดูว่าตอนที่เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีก็ถือว่ายังอยู่ในสมัยเลือกตั้งปัจจุบันเนี่ย
ใช่ไหม ครับ อ่าครับ
เพราะว่าคุณประยุทธ์เนี่ยก็มีชื่ออยู่ใน บัญชีรายชื่อ
ครับ
นายกรัฐมนตรีและในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่คนนะ
อ่า ครับ
ถ้าจะต้องกลับไปทบทวนตรงนั้นแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเลือก
อ่า
ตามรายชื่อนั้นเนี่ยนั่นก็เป็นเส้นทางหนึ่งกับอีกเส้นทางหนึ่งบอกว่าอ้าวล้างไพ่เสนอรายชื่อผู้เห็นควรเป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมาใหม่
อ่า ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ
นั่นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง
ถ้ามองมุมนี้ตีความแบบนี้นะ
นะฮะ ครับ เออฮะ
พี่หนูกับคุณดาก็มีสิทธิ์ดิ
ก็มีสิทธิ์ ก็มีสิทธิ์
ถ้าตีความแบบนี้นะ
ครับ
เพราะว่า
เออ
ถ้าลาออก
ครับ
นะต้องเข้าสู่กระบวนการสรรหานายกใหม่ก็ต้องไปดูบัญชีเดิมบัญชีรายชื่อเดิม
เออ ครับ เออ ครับ
ซึ่งพลังประชารัฐเนี่ยเสนอคนเดียวไง
เออเสนอประยุทธ์คนเดียว
เพราะฉะนั้นพลังประชารัฐเนี่ยหมดสิทธิ์ละที่จะเสนอใครเขาต้องไปดูพรรคร่วมเดิม
เออ ครับ ครับ และประชาธิปัตย์เสนอชื่ออภิสิทธิ์ไว้นะคุณสุปัน
ก็คือ ก็นั่นไง
เออครับ
ใช่ไหมฮะ
เออฮะ
ซึ่ง อภิสิทธิ์อาจจะไม่ถูกยกก็ได้
ครับ เออ ครับ
นะเพราะที่ตอนนี้ คนพังงาเป็นใหญ่ไง
ครับ <laughs> อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ แล้วตอนนี้หอกข้างแคร่เนี่ย
ฮะ ครับ
ที่พยายาม จะสร้างแรงกระเพื่อมในพรรคประชาธิปัตย์ก็
อืม ครับ
สถานภาพยังศาลรัฐธรรมนูญตีความไง
อ่า
เดือคึก
ครับครับ
ผู้นุ่งกางเกงสามสีใส่รองเท้าคนละข้าง
เออผมว่าจบแล้วล่ะเดอะคึก <laughs> ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
นี่ก็ต้องไปดูว่า
เออ
แต่ผมดูแล้วนะหวยจะออกเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุล
ครับ
เพราะน่าจะคุยกันง่ายมากกว่า
อืม ครับ
ประชาธิปัตย์
เออ
เพราะว่าเสี่ยหนูเนี่ยเบื้องหลังของเสี่ยหนูเนี่ยเจ้าของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคือนักธุรกิจ
ครับ อืม ครับอืม
ธุรกิจต้องพึ่งพาการเมืองไง
อ่าฮะ ครับอืม
แม้ว่าจะบอกให้ผมโอนนู่นนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว
อ่าฮะ
เขานั่นแหละเพียงแต่ว่าเปลี่ยนมือถือ
ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนมือบริหาร
คือว่ากันตามนิตินัยก็ว่าไปแต่ทางพฤตินัยเนี่ยถามว่าเสี่ยหนูยกหูไปที่
แต่
ชิโนไทยอ่ะพวกชิโนไทยกล้าไม่สนใจเหรอ
ก็นั่น
<laughs> ครับ
นี่แหละผม
เออฮะ
บอกว่าบางทีบางเรื่องเนี่ยอยากให้มองกันให้ ลึกหรือว่าหลายชั้นหน่อย
ครับ
อย่าใช้
อืม
ปัจจัยชั้นเดียวมามองไง
ครับ
ผมไม่อยากใช้คำว่าอารมณ์และความรู้สึกมองไง
อืม อืม
ถ้าเผื่อ ยุบสภา
ครับ
เลือกตั้งใหม่
อืม
เลือกตั้งใหม่
อืม
ผมคิดว่ามันก็ซุ่มเสี่ยงอีกถ้าเผื่อพลังประชารัฐมาแบบนี้แล้วไปจับมือกับพรรคอื่นได้อีกพลังหมายถึงบัญชีเก่าโละแล้วนะ
ครับ ครับ
พลังประชารัฐอาจจะเสนอชื่อคนใหม่ขึ้นมา
อ่าฮะครับใช่
อันนั้นแหละคือตัวเลือกไง
อ่าฮะ
ถ้ามาเป็นวิธีพิเศษ
ครับ อืม
นี่พูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะ
อ่าฮะครับ
อีกไหนจะทำ
เออ
ถ้าผู้ชมเรามันอะไรวะก็ต้องดู
ใช่ ใช่ อืม
โผโยกย้ายหลังจากโปรดเกล้าแล้วเราจะรู้ว่า
ครับ เออ
ไผเป็นไผใน
ใช่
สี่อัพ
ใช่คือมันก็จะดูสอดรับไปกับเหตุการณ์19กันยาประมาณนั้นแหละทุกอย่างมันจะสะเด็ดน้ำเห็นชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไรวันที่
ครับ ครับ
19ก็ประมาณนั้นแหละ เออแล้วก็จะได้รู้ว่าการเมืองหลังจากกรณีคุณปรีดีออกไปแล้วเนี่ยมันจะไปยังไงมันจะนำไปสู่
ครับ
เส้นทางไหนระหว่างลาออกยุบสภาหรือว่าวิธีพิเศษนะฮะ
กลุ่มเคลื่อนไหวก็ต้องมองให้ชัด
ครับ ครับ
เอาเหตุผลอยู่เหนืออารมณ์
อืม
นะครับแล้วก็อยู่เหนือ ภาวะเฉพาะหน้า
ครับ
มองยุทธศาสตร์ในระยะยาว
อืม
นะฮะ
อ่าฮะ
ว่าคำที่ว่าจบให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ยมันตีความได้หลายอย่าง
ใช่ใช่ อ่าฮะ
อะไรจบ
ครับอืม
ปัญหามันจบหรือว่าจบสิ้น
ครับอืม อ่าฮะ
นะฮะ
เออ
ผมทิ้งไว้คิดร่วมกันแค่นี้กัน
ครับ ก่อนที่เราจะกระโดดไปเรื่องของเหมืองทองนะครับ